บ้านหลังข้างหน้านี่เนาะ เฮ้ยทำไมเห็นลงไปแล้ววะ
ได้
เห็นมันลงไปแล้วนะเมื่อกี้น่ะ
ยัง
Marked a location.
แล้วมันลงกับเรา มันลงกับเรา
เลย
เออ
ลงแล้ว ตกใจ
โอ้โหเหี้ยเลือดเลือดยุบ
ตกใจ ปวดหัว
เอาเอาเอา แล้วกูอยู่ไหนเนี่ยแล้วค่อยอยู่ซ้าย
อุ้ยกองเก่าไอ้เว้น
เอาปืนให้ก่อน
เฮ้ย
ปืนได้เลย
ลง ไปนู่น วิ่งขึ้นมาดิวะ เอาไปเลย
เดี๋ยวขอเข้ายาแป๊บนึงไหม
น่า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 ออกมาน่าน่าออกมาออกมาระเบิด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 
โอ้ยทำไมมันกระตุกขนาดนี้เลย
ไปไม่ยังไปเลย
เนี่ย
ทำไมไม่ขึ้นมาเล่นข้างบนกันแล้ว
นี่จะเป็น
เอา
เลย
คือกันนั่นล่ะ คือกัน
อยู่ตรงนี้มีเด้ออยู่ตรงนี้มีเด้อ เออเออ ก็อย่างวะ
เอ้า จะถือมีดดาบเลยที่จะถือปืน
จับมันดี
โอ้ คุณก็ดี
ตัวหนึ่งมันสีแดงมันนี่นะ
Marked a location.
นี่มันนะนี่มันนะ
Help!
เอาผู้ใดตาย ชุบได้ปะ
มันเกิดได้อยู่ เกิดไอ้ของ
เหลือสองเหลือสามตัว
เฮ้ยมันมีรอยติด
ใช่ นี่นี่อยู่ตรงนี้ตรงนี้
Marked a location.
มีรอยตีนอยู่ อ๋อ ครับครับ
หมดยังหมดยังหมดยัง เหลือสองตัวเหลือสองตัว
เหลืออีกสอง
เดี๋ยวเหลือแต่คุณ
เหลืออีกสองเด้อ
ผมไปช่วยไปช่วยที่หมาออกมา
ไม่รู้
Watch out!
เข้ามาหรือออกไป
เห็นที่บอกว่าเด็ก
Watch out!
หาลูกเขียวหาลูกส้มไอ้หาลูกฟ้า
เอ้า บ่มีหยังเอ้ามันคือ มันมัน ลงมากลางทุ่งนาเลยแหม หารถกำลังกำลัง โอ้บ่มีรถจักคันเลย
เอ้ยอีกสามตัวมันยุ่ใสล่ะ
เดี๋ยวมัน
Watch out!
มังกรเปิดกล่องแล้ว เออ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 
วัดกลางอยู่
I got supplies.
มา มาเอาของเอาเร็วเฝ้าเฝ้าเออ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 
อืมนั่นไงนั่นไง
อยู่ไออยู่อยู่ฝั่งนี้ฝั่งสองสองห้าสองศูนย์ห้าสองศูนย์ห้า
บอกว่าแล้ว
เนอะมีคนอยู่นี่ มีคนอยู่นำข้อยข้อยกระโดดไป
สสมองหนาๆหน่อย
สโมกไม่มีทั้งหมดแล้ว
ทั้งนี้
เอาเฮ้ยเก็บของดีเฮ้ย เอฟเช่นั่งดูของอยู่ได้
น็อกน็อกน็อก หมดแล้วหมดแล้ว นี่บอก
ไม่ไม่มี
เออ มีคนอยู่นำข้อยสองคน
ออกไปหมดแล้วหมดแล้ว
หมดจั่งใดมันรู้แล้ว
ไปก่อน
มันมันรู้แล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
จ่ายนี้แล้ว
มันอยู่นำข้อยนำสองคน
น่าเอาเอาดีที่เก้าสิบอันนี้มาเอาแล้ว
I got supplies.
เฮ้ยมีตัวแลนมีตัวแลนมีตัวแลน อ้าวบ่แม่นนี่หว่าตกใจเงามัง
ไม่ใช่ไม่ใช่เรามีแค่สามเอง
เงามังกรเงามัง เงามังกรเงามังกรผมตกใจเงามังกร
อยากให้เก็บเสียง เอ อาร์ นี่ผมมี
โอ้ยหลายคนเลย มันหูแล้วว่าข้อยอยู่นี่ ไปหามอนไปละ
กระต่ายอยู่ไสวะ
แม่น เออระวังมันมันมีหลายคนอยู่เดะ ไปหามอนไปแล้ว
แต่ไม่ที่มา
ได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังพาไป
ที่ทำที่ทำไปอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปแป๊บนะ
ที่มีมีของที่มีเสือไหม
มีสร้างบอก
นี่เป็นบักกี้ตรงนี้นะ
สร้างเข้าไปใส่
ไปไหนไป
ได้ได้ได้โอเคโอเค
เฮ้ยรถมาแปะ
เฮ้ยรถมารถมารถมา
แปะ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  มาจอด
ยิงมันนะยิงมัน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 
เลย
เอาก้อนหินเอาก้อนหิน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  จอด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 
ตายตายหมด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 
เนี่ย
หมดแล้ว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 
หมดคือกันลูกกระสุนหมดคือกัน
โอ้ย
มาหาข้อยแหน่มันหลายคนเหรอ
โอเคโอเคนี่กันหนักกัน
ฮะอีหลีเสีย ข้อยคือสิเอาอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
เฮ้ยบนตรงนี้เนี่ยผมไม่หาตัว
เงียบไว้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 กระต่ายเงียบไว้
แต่มันมีระเบิดมาโยนมัน
นั่น
แบบนี้
น่าจะ คือ ได้ละได้ละ
เอาบ่
เสือ
เดี๋ยวเลยวะ
เสือ เสืออยู่ก้อนหินนี่เนี่ยนะ นี่เด้ ชุบมา มา ไปกระต่ายสิตายละ ไปใส่วะโอ้ยไก่เลยนะ
ตัวมันดำ
พี่มาแล้วพี่พี่พี่อะไรพี่ทำอ่ะ
ได้ได้ได้ไปเลยมีรถอยู่มีรถอยู่เอ้า
เอาจนได้
ตาย
บางคนจะโยนไฟมันมาถือข่อย
ผมคือไปยืนซื้อแล้ว
กระสุนมันมาถือ
ถ้าตายไปคือไปไกลแท้ เดี๋ยว
อ่ะ
มันยัง
ชุบ
เดี๋ยวไป
ว่าเป็น
เลยเฮ้ยชุบตรง
ชุบเอาก็ได้
ชุบตรงนี้หรือชุบในวงดีวะ
ทันอยู่ทัน
ทำให้ข้างหลัง
ไปชุบในวงนี้ก่อน
ชุบ ชุบในวงเลยไปเออเออโอเค
มันคือยังไง
เนี่ย
เดี๋ยวไปชุบอยู่กองเก่า
บ่รู้ อย่าไปแก้แค้นมัน
ไปชุบอยู่กองเก่าเลย
กูเนี่ยจะไปแก้แค้นด้วยไหม แล้วตายทำไมรีบไปคนเดียววะน่ะ
เจ็บก็ตาย
ไปเกิดใหม่ไง
อืมแม่บ่
เครื่องเครื่องไปส่งตรงนั้น
ใช่ใช่
อ๋อเครื่องไปส่งตรงนั้นอ๋อ
ไปว่าสิหาบ่ดี ไปขอคน
เจ้าคือบูซูบูซื้อตั๋วเครื่องบินให้มาอยู่ข้างนอกนี่เนาะมาส่งข้างนอกนี่วะ
บ้านฟ้าหมด ตายบ้านฟ้าหมด
แม่นแม่น
เขา
เออ
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ยมีตัวนะอย่าอย่าเพิ่งไปตรงนั้นนะ
เออแต่แต่
สองสองตัวสองตัวสองตัว
แต่ไปเลยไปเลยต้องรอต้องรอ
มัน
Marked a location.
ห้องน้ำสองตัวห้องน้ำสองตัว
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้ข้างหลังอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ที่ท้องมึงนั้น เด็กใจ
มัน
น็อกน็อกน็อก
มันถูก ตาข่อยบ่ บ่เห็น
ไป น้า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 ไปชุบกระต่ายไป
นี่นี่นี่ตรงตรงหน้าเจ้าเลยไปตายตรงนี้
คน
บ่ฮู้แล้ว
เอารถสี่นี่ไปเลยเด้อ
คน อยู่ในวง
ครับ
ฮะ มีคนอยู่เหรอนะ
คนคน ใช่ใช่แล้วแล้ว
มาร์คของน้ำเลยวะ
ตาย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 
Awesome.
เฮ้ยข้างหลังมีอีกนะ
ข้างหลังมีข้างหลังมีได้ยินเสียงอยู่
เฮ้ยมีผมมาอีก
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
Marked a location.
โอเคโอเค ดูให้หน่อยเดี๋ยวผม
นะชุบก่อนก็ได้นะ
ควันคือว่า ไฟระเบิดไป
I'm recalling a teammate. Watch out.
ผมไม่มีนะ
Thanks.
อะไรทางนู้นมีด้วยเหรอ
ไม่ใช่ที่มันจริงอะไม่รู้ใช่ใช่หรือเปล่าครับผมหน้า
ไม่ใช่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
Watch out.
ตายมาเก็บของตรงนี้ก็ได้เนี่ยตาย
Marked an enemy's death crate.
ไปเก็บกองของเก่าก็ได้ เพราะนั้นเจอตัวแล้วเจอตัวแล้วเจอตัวแล้วตัวนี้ตัวนี้
Marked a location.
อยู่ไหน
ต้นไม้ต้นไม้
Marked a location.
ต้นไม้ต้นไม้
Marked a location.
อ้อมไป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 ตัวนึง
ต้องมาวง
ยังอยู่หม่องเก่า
Marked a location.
ยังอยู่หม่องเก่ายังอยู่หม่องเก่า
ก็เห็นคนว่าเปลี่ยน
ยังอยู่หม่องเก่ายังอยู่หม่องเก่า
มันมีคนว่ะ
ยังอยู่หม่องเก่าหม่องต้นไม้นี่ไหม
Marked a location.
สวย
ได้ได้ได้
สวยงาม
เออ
ไม่
ตายขึ้นไปจกมาขึ้นไปจกของไหมตายแล้วใช่ป่ะ
จะไม่
จ้ะ เออ
แต่แต่
ไปแล้ว
ไปเอาของ
ไปแต่
อ้าวจก เร็วเร็วลงไปจกวงมาแล้ว พี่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 
Marked a location.
ได้เลย ที่รถ
มีมีรถกันวะ
มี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 
เราขอจบของ ไม่หลุดเลย
I got supplies.
ไม่หลุดของเลย เจอกูมันก็จะงานรวมไปไหน
มากระต่ายเขาวง บ่ไอ้เสือมันได้นั่น เสือมันเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ
ยัง
ป่าป่าป่าตาลาย
เอาตังค์ซื้ออะไรป่ะตังค์ที่นี่เหลือมีอยู่หกสิบกว่าเหรียญเนี่ย
เห็น
ตายซื้ออะไรป่ะ
มีสามสิบ
ตายซื้อ เอ็ม โฟร์ ป่ะล่ะ เอาตังค์นี่ ตายตังค์นี่อยู่นี่เอา นู่นนู่นนู่นเอาโลด ซื้ออย่าง
เอาตังค์มา เดี๋ยวอยู่หกสิบสองเอาไปซื้ออีก
ซื้อไปตัวแม็กห้าสิบแม็กหกสิบอ่ะ
เอาปะ เอาให้เร็ว
เอา เอานี่วางอยู่ นี่วางอยู่นี่ดีนะเนี่ยลูกเขียวนี่วางอยู่นี่
เออไปวงไปแล้ว
มีลูกท้องเรือวะ
ของ เต็มกระเป๋ากูเต็มเดียวเลย เขาบ่มีกระเป๋าเลย
โอเค พอได้ยินอยู่ดอกไป ไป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 
เอ้าแล้วอีกคนหนึ่งอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คนนึงไปไหนวะ
ขี่เสียไปแล้วติขี่เสียไปแล้วติ
มาเร็ว
เขาไม่อยากนั่งกับใครเขาอยากนั่งเขาอยากขี่เสียกับผัว
<laughs>
แหมเขาอยากจะกอดเอว
เกียร์กระโปรง
เฮ้ยกระปุก
เลยก็เอา
โอ้ย ขอเปลี่ยนรถแป๊บ
วันนั้นวงเล็กกว่านี้อีก เดี๋ยวหกเจ็ดคน
เหรอ
มันจะอยู่ตรงไหน
ต่างคนต่างหมอบหมดแล้ว
อืม เป็นเป็นยังไง เข้าหมู่บ้านนี้
เรา เราก็เข้าวงมันก่อนที่ รถ airdrop ตกหมด โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก อันนี้อะไรเนี่ย
ยิงมันยิงสีฟ้า
ไปข้างหน้ามีเสียงยิงข้างหน้าข้างหน้าเขาหน้า
Watch out!
เขาหน้ายิงกันอยู่
ตอนนี้ ตอนนี้
เขานู้น
เสียงมันอยู่ใกล้
Watch out!
เออนั่นแหละประมาณนั้นแหละ
ไหนมันรู้ไหม บอกเปีย ขีดมันละกันเลย ต้นเป็นน้ำ
เออไม่เป็นไร
แต่สีเขียวกัน
อยู่ไหนเมื่อกี้เสียงยิงแถวๆนี้เนี่ยวะ
ห้องน้ำ
อ๋อที่บ้านที่บ้าน
Watch out!
แต่ไปเลยไปเลยไปเลย
อย่าไปเด้อที่บ้านมีตัวเด้อ
ไม่หมายถึงไปกับเพื่อน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมัน
โอ้
Watch out!
วิ่งอยู่เนี่ย
เจอตัวแล้ว ป้าบเปิดแม่งเลย ตรงนี้ตรงนี้
Marked a location.
นี่นี่ไปไปปืนไปปืนโพอยู่นี่ไปปืนโพอยู่นี่
On my way.
ตัวตัวข่อยยิงมันมีที่ชุบ
สวยงาม
Marked a location.
มันมันมีมันมีนะชุบมันมีนะชุบ
Watch out!
มันมีนะชุบกับไปอันนั้นนะ
ไปยัดเลยถ้างั้นนะถ้ามันมีที่ชุบอะยัดไปเลย
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
มามาขึ้นรถมาคนนึง เออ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 
โอ้ยเพื่อน
อยู่อยู่ในหันก็มี
เออ เออเออเออในห้องก็มีตัว เฉียดเฉียดเลย
ในห้อง
ในห้องตายแล้วพี่
ในในห้องน็อกแล้วในห้องน็อกแล้ว
มันมีตัวชุบมันยังไม่ตาย
ผมยิงครับไม่รู้ไอ้ตัวนั้นมันตายได้ตัวเขา
Marked a
นี่นี่นี่
เอ้
location.
ข้างกำแพงยังไม่ตายข้าง
ย
Marked a location.
กำแพงเนี่ย ข้างกำแพงยังไม่ตายเนี่ย
เอ้ยเอ้ยข้างหลัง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 
Watch out!
ซ้ำมันก่อนซ้ำมันก่อน
หลัง ข้างหลังตายหนึ่ง
ข้างหลังสองตัว
Marked a location.
ข้างหลังสองตัวมีสองตัวนะ นะนะมีสองตัว
ตายแล้วแล้ว
ตายระวังเด้อ
พี่ทำชุบชุบชุบได้ยังชุบยังไง
ชุบชุบได้แล้วชุบได้แล้วชุบได้แล้วเล่นเลยเล่นเลย
แต่แล้ว
โอเค
ตายมันชุบแล้ว
น้ำมีสองตัวเลยนะ อยู่ในห้องน้ำปะ
ห้องอยู่แล้วผม
นี่ระเบิดวะ
ห้องน้ำเล็กนี่เหรอ
Marked a
นี่เหรอ
เฮ้ยของ
นี่นี่อยู่
location.
น้ำมันสอง
Marked a
กับผมนี่
ศพ
location.
แต่ของน้ำมันสองศพ
มีมีสองตัวมีสองตัว
มันสองศพเลย
แม่นปะสองศพก็แสดงว่าตายแล้ว
เนี่ย
โอเค เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
จกของ
โอเค
เป็นคนว่างตาย
I got supplies.
ที่มายิงไอ้ตัวที่ชุบน็อกไอ้ตัว ไม่เห็นไอ้ตัวในบ้านไอ้ห่าลูกเขียวตรงนี้โคตรเยอะเลยนะ
Marked an enemy's death crate.
นำเอาของนะ
เอาพี่นะโอ้
I got supplies.
เนี่ยคือเขียวเลย ไก่โก้
I got supplies.
ดังต้น
ถ้า เอ็ม โฟร์ บ่มี ว่ะ
I got supplies.
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อน
เออ เอ็มโฟร์ไม่มีมีมีแต่
ถ้า เอ็มโฟร์ บ่มี
เอ็ม โฟร์
I got supplies.
มา มาฮะตายเฮ้ยตายตายตายข้างหน้ามีตัวตายวิ่งอยู่นู่น
มาร์คมาร์คมาร์ค
Marked a location. On my way.
ออกอะไร
Help!
ตายยังตาย
On my way. On my way.
แต่นอกเหรอ
นะ
บัวมึงมันไปถือ
ใครเฮล
นี่ตรงนี้ตรงนี้
ที่คอยไปออก
Marked a location.
ตายตายตาย
เข้าไปเข้าไปชุบชุบชุบกันชุบกันด้วยชุบกันชุบกันด้วย
ไม่เห็นแล้ว
เอ้าตายเอ้าตายวิ่งอยู่ไหนวะเนี่ยตายแล้วตายแล้วตรงนั้นน่ะ
ตายเหรอ ตัวเดียวใช่ปะ
เออรู้สึกจะเป็นชุดพรางด้วยนะไอ้ตัวนั้นน่ะ
ไม่เห็นกล่อง
นี่อยู่เนินนี่อยู่เนินล่างนี่
Watch out! Watch out!
โน่นน่ะเนินโน่นน่ะ
นี่เสีย
ขึ้นรถตายขึ้นรถเร็ว
เสียมาก
ฮะ
Watch out!
วงมาแล้ว
เสียเสียที่มา
เห็นป่ะ
Marked a location.
โอเคเจอแล้ว ใช่ใช่ชุดพรางผมชอบชอบชุดพรางอะมา
เออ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 เราต้องเล่นบนนี้ก่อนเดี๋ยวเราแล้วเราค่อยไป
โอ้ยวงแรงว่ะ
คือ
วงแรงแรง
อ๋อเสียเสียเขาดี
สุดท้ายแรงอยู่เฮ้ย
เอฟเช่แม่งวงแรงชิบหายเลย เขาอยู่ขอบวงอยู่ด้วยนะไม่ต้องเข้าไปไม่ต้องเข้าไป
เราเล่นตรงนี้ได้อยู่ เราเล่นตรงนี้ได้อยู่ก่อนแป๊บนึง เอ้ยนี่นี่นี่วิ่งตรงนี้นี่ข้าง
Watch out!
เอาระวังซ้ายขวา
ล่างนี่เลย สองตัวแล้วน่ะสามตัวน่ะเป็นตี้เลยน่ะ ตรงนั้นน่ะข้างล่างเนี่ย
Watch out!
เปลี่ยนเปลี่ยน
งานผมไม่เอา
ไม่น็อกสักตัว
ต้อง
Marked a location.
ไปรับของกิน เออแต่จะกินไม่ดีกว่า
อืมเนอะ
เนี่ย
ยิงตั้งนาน
หมดแล้วมั้ง
มันมันคือยิงบ่
Marked a
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
โดนเนาะ
location.
ทางนี้ทางนี้
จะกิน โอ้เต็มเลย วัดตั้งเนี่ยแดงมัน
โอ้ย
เอ้ยบ่มันคือยิงบ่โดนน่ะ
เออ โอ้ยข้างเว้ย ลูกปืนหมดแล้ว
ไม่รู้ก่อนหลัง ก่อนหลังน้ำมันจะก่อนละ
ลูกปืนหมดแล้วเหลือระยะประชิดอย่างเดียวลุย
ที่สอง เป็นลูกเขียวได้แล้ว
เออ
เหลืออยู่ร้อยสามสิบ พี่ทำพี่ทำระวังนะ
มาเอาลูกเขียวซะสิ
เดี๋ยวไปเล่น
หมดยัง
ไปวงน้ำพ่อดีกว่า
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้
วงน้ำเฮาวงน้ำเฮา
เดี๋ยวไปเบิ่งผม
มา
Marked a location.
กระต่ายกระต่ายมาโอเคเจอละ
น็อก
ตาย
อีกอีกตัวหนึง
มีลูกท้องมาขอจากหานัดสิบนัดเนี่ย เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
อยู่กันเลย
จะขี่
โตมาแต่
ขี่ เฮ้ยตรงนี้เสียใครเนี่ย
บ่บ่บ่
ผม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 
น่าสิอยู่ในบ้านบ่ในบ้านมีอยู่นอกวงนะ ขับวงขับเบิ่งในทุ่งทุ่งหญ้านี่แหละแถวแถวกองฟาง
นี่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 อยู่นี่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 ตายแล้วตายแล้ว
หมดหมดแล้วหมดแล้ว ว้ายกระสุนผมเหลืออยู่นัดเดียวด้วยทนาย
ขับรถสด ตายก็
We're the best. We are number one.
ทำได้ยังไงวะ
เออ
มันแม่นคน
มันบอทให้คนวะ
ไอ ตัวสุดท้าย
บอทว่าหนามาฮอดไกลปานนี้นะวะ
แล้วบอดจะมาวงสุดท้ายได้ไงวะ
โอ้ยผมไม่ถ่ายความดีคักดีเนี่ย
ว่าเอาตัวเด็กว่า
ว่า